กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหา The Matrix สาม ภาคคนรักแมวขอพูดถึง The Matrix Resurrections The Matrix ภาค สี่ ที่ฉายไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยลาน่าวาโชสกี้หนึ่งในสองพี่น้องที่กำกับ The Matrix ทั้ง สาม ภาค แต่ภาค สี่ เนี้ยมาคนเดียว The Matrix Resurrections มองเผินๆ อาจจะเป็น The Matrix ที่กากกว่า The Matrix ไตรภาคทุกด้าน ปรัชญาก็กาก แอคชั่นก็กาก คำคมก็กาก คือ The Matrix ตัวละครมันชอบพูดคำคมครับ แม้จะมีแต่คำว่ากากเต็มไปหมด แต่หนังเรื่องนี้มันส่งสารมาถึงคนรักแมวครับ ด้วยความที่คนรักแมวชอบหนัง The Matrix ไตรภาคมาก เป็นแฟนผู้กำกับสองพี่น้องแบบตามดูทุกเรื่อง ทั้งหนังทั้งซีรีส์ คนรักแมวสัมผัสได้ถึงความรักในหนังเรื่องนี้ครับ หนังมันไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากเรื่องราวเล็กๆ ที่ทำมาเพื่อคนรัก The Matrix จริงๆ หลังจากมีสันติจากวีรกรรม The One เวอร์ชันห้า เวอร์ชันที่เลือกกีมากกว่ามนุษยชาติ หลังจากนั้นโลกเป็นยังไง เราจะได้เห็นในภาคนี้ครับ ไล่ไปตั้งแต่ The Matrix อมเขียว เวอร์ชันเก่าในหนัง สาม ภาค กลายเป็นแค่วิดีโอเกม ที่ผู้พัฒนาเกมนี้คือคุณเอเดอร์สันเวอร์ชันจอห์นวิก มีทีวีจอแบน มีสมาร์ทโฟน มีรถซุปเปอร์คาร์ และ The Matrix เวอร์ชันใหม่ไม่อมเขียวอีกแล้ว เราจะได้เห็นโปรแกรมใน The Matrix ออกมาเดินอยู่ในโลกกายภาพด้วยเทคโนโลยีใหม่ หนึ่งในนั้นก็คือมอร์เฟียส มอร์เฟียสตัวจริงตายไปแล้วนะครับ มอร์เฟียสในภาคนี้เนี่ยเป็นมอร์เฟียสที่ออกมาจากเกม ออกมาจากโลกของเกมมาสู่ The Matrix แล้วก็ออกมาจาก The Matrix สู่โลกกายภาพ มันทำได้ขนาดนี้เลยนะครับภาคนี้ สำหรับคนรักแมวของพวกนี้มันไม่เลอะเทอะสักนิดเลยครับ คนรักแมวเชื่อในผู้กำกับ ถ้าลาน่าโชวาสกี้ว่ามางี้ ยังไงยังไงมันก็คือ canon ครับ เหมือนข้าไม่ชอบทรายใน Star Wars นั่นแหละ เราเชื่อภาค หนึ่ง สอง สาม เพราะจอร์จลูคัสเป็นคนบอก ส่วน เจ็ด แปด เก้า มันไม่ใช่ไง สำหรับคนรักแมว The Matrix Resurrections มีคุณค่าและสมควรถูกสร้างขึ้นมาด้วยประการทั้งปวงครับ The Matrix ภาคแรกฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นผลงานจากผู้กำกับลินลี่และลาล่าสองพี่น้องวาโชสกี้ที่เขียนบทเองกำกับเองตอนนั้นนี่คนรักแมวจำได้ว่าภาคแรกคนรักแมวได้ดูเป็นเวอร์ชั่นวิดีโอครับดูแล้วดูอีกดูจนจำบทพูดของหนังทั้งเรื่องได้เลย The Matrix เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกในยุคอนาคตไม่รู้ปีที่เท่าไหร่เป็นยุคที่มนุษย์กลายเป็นปศุสัตว์ให้จักรกลเก็บเกี่ยวเป็นพลังงานโดยกักขังร่างกายและเอาจิตใจของมนุษย์ไปอยู่ในโลกเสมือนที่เรียกว่า The Matrix พวกมนุษย์ที่อยู่ในโลกนั้นนี่ก็จะดำเนินชีวิตแบบไม่ได้รับรู้ว่าความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไรและพระเอกของเรื่องก็คือ Neo ที่ว่ากันว่าจะเป็นผู้ปลดปล่อยมวลมนุษยชาติให้ออกจากกรงขังที่เรียกว่า The Matrix ต่อมาในปี สองพันสาม สองพี่น้องวาโชสกี้ก็ได้ปล่อยภาคต่อของ The Matrix ในชื่อ The Matrix Reloaded ที่เป็นการขยายจักรวาล The Matrix ให้ใหญ่ขึ้นเราจะได้เห็นกัปตันยานคนอื่นๆและเป้าหมายจริงๆของฝ่ายมนุษย์จากที่ภาคแรกเราเห็นทุกอย่างผ่านมุมมองผ่านแนวคิดของมอร์เฟียสเท่านั้นมาภาคนี้เราจะได้รู้จริงๆว่าเผ่ามนุษย์กำลังทำอะไรอยู่แบบเป็นภาพใหญ่คือมอร์เฟียสนี่ค่อนข้างจะเป็นคนงมงายในเรื่องปาฏิหาริย์นะครับในสายตาชาวบ้านอาจจะเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นความหวังแต่ในสายตาทหารมอร์เฟียสคือตัวปัญหาดีๆนี่เองครับแบบแหกกฎประจำโดยแกนหลักของเรื่องนี้คือ Neo ต้องหาทางไปที่เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ของ The Matrix เพื่อทำลายมันลงต่อเนื่องในปีเดียวกัน The Matrix Revolution บทสรุปสุดท้ายจากสองพี่น้องวาโชสกี้ซึ่งภาคนี้ก็ได้เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปริศนานามธรรมคำคมที่พากันแพร่มมาสามภาคทุกอย่างก็มาเฉลยในภาคนี้ทั้งหมดครับผ่านสถาปนิกที่อยู่ในเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ของ Matrix ที่ Neo ไปเจอนั่นแหละครับ ซึ่งความจริงที่หนึ่งก็คือ The One คือบั๊กของ Matrix และเทพยากรหลอกให้มอร์เฟียสตามหาบั๊ก สอง ในจำนวนมนุษย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยอมรับโลกเสมือนจักรกลก็เลยสร้างไซออนขึ้นมาเพื่อควบคุมมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าใช่ครับไซออนคือระบบควบคุมมนุษย์ในโลกกายภาพสร้างโดยจักรกลและผลพลอยได้ก็คือจักรกลจะใช้ไซออนอันนี้ในการต่อรองกับ The One เพื่อนำ The One กลับเข้าสู่ระบบอีกครั้ง คือสถาปนิกเนี่ยให้ทางเลือกสองทางกับ Neo ครับคือ หนึ่ง Neo กลับเข้าสู่ระบบและรีเซ็ตเริ่ม The Matrix ใหม่เพราะถ้า The One ไม่อยู่ใน Matrix Matrix จะไม่เสถียรและมนุษย์ที่อยู่ในโลกเสมือนจะตายห่านทั้งหมดแต่ถ้าเลือกทางนี้ไซออนก็จะถูกทำลายครับพูดง่ายๆคือ Neo จะต้องยอมเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ส่วนอีกทาง Neo ก็ทำลาย The Matrix ไปเลยซึ่งก็ไม่แน่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไซออนจะรอดจากการบุกของจักรกลไหมแต่มนุษย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกเสมือนจะตายห่านกันทั้งหมดทั้งสิ้นแน่นอนถ้าไม่มี The Matrix ในประวัติศาสตร์มี The One เกิดขึ้นมาแล้ว ห้า ครั้งครับ และทางเลือกที่ดีที่สุดคือการเสียสละส่วนน้อยเพื่อคนส่วนมาก และมันก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด เพราะจักรกลได้คำนวณเอาไว้แล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ไม่มีคำว่าเสรีภาพหรือปรองดองในสมการ แต่ The One เวอร์ชันห้า ที่ชื่อว่า Neo เนี่ยต่างจาก The One คนอื่นๆครับ เพราะ Neo เป็น The One ติดกีครับ ตอนที่กำลังคุยกับสถาปนิกเนี่ยทรินิตี้นางเอกกำลังจะตายห่านอยู่แล้ว Neo จึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเลือกช่างแม่งทั้งไซออน ช่างแม่งทั้งแมทริก ช่างแม่งทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไปช่วยเมีย ในขณะเดียวกันช่วงนั้นสายลับสมิธก็ได้วิวัฒนาการจากโปรแกรมแอนตี้ไวรัสกลายเป็นไวรัสซะเองก๊อปปี้ตัวเองใส่จิตใจมนุษย์ใส่โปรแกรมทั้งหมดในโลกเสมือน และเข้ายึดแมทริกเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายึดทำไมนะครับ หลังจากที่ Neo ไปช่วยเมียสำเร็จ ต่อมาเขาก็เดินทางไปที่นครเครื่องจักรเพื่อต่อรองกับ Deus Ex Machina หรือหัวหน้าใหญ่ของจักรกลในโลกกายภาพ แล้วก็ไปดิวกับหัวหน้าใหญ่จักรกลว่า กูสามารถกำจัดสายลับสมิธให้มึงได้นะ แต่ต้องแลกด้วยการบอกความจริง ให้คนในแมทริกรับรู้ว่าโลกที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ แล้วก็ให้อิสระในการเลือกว่าจะอยู่ในความฝันหรือจะอยู่ในความจริง ทั้งจักรกลและมนุษย์ต้องมีสันติไม่กดขี่ซึ่งกันและกัน ซึ่งณตอนนั้นสายลับสมิธแม่งเป็นตัวปัญหาที่อาจจะทำให้แมทริกถูกทำลายได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นฝ่ายจักรกลก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ถ้าปราศจากแมทริกที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคอยให้พลังงานแมทริกนี่นอกจากจะเป็นโลกแห่งความฝัน มันยังเป็นระบบที่คอยดูแลรักษามนุษย์ที่เป็นพลังงานให้กับเครื่องจักรด้วยครับ Deus Ex Machina ก็เลยยอมให้ Neo เข้าไปกระทืบสายลับสมิธจนสำเร็จ และให้อิสระแก่มนุษยชาติตามที่ได้ให้สัญญาไว้ สรุป The Matrix สามภาค สันติเกิดจากการที่ Neo The One คนที่ห้า มีอาการติดกีจนไม่สามารถคำนวณความเสียหายสละส่วนน้อยเพื่อคนส่วนมาก จนฝั่งจักรกลไม่สามารถคำนวณความน่าจะเป็นเพื่อแก้เกมทัน บวกกับมีสายลับสมิธเป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่ง ส่งผลให้มีทางเลือกที่สามและสันติก็เกิดขึ้นนั่นเองครับ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา พัฒนาตัวเองเริ่มใช้เครื่องมือที่ทำมาจากหินจนกระทั่งมีเทคโนโลยี วิวัฒนาการจากล่าสัตว์มาเพาะปลูก ไม่นานประชากรมนุษย์ก็เริ่มหนาแน่นกระจายกันอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในโลก ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษย์ได้ให้กำเนิด เอ ไอ ขึ้นมาครับ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นฉลาดมากจนถึงขั้นสามารถจำลองสภาวะทางจิต อารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ได้เลยทีเดียวครับ ซึ่งมนุษย์ก็ใช้ เอ ไอ พวกนี้ใส่ลงไปใน robot ต่างๆ เพื่อใช้งานตั้งแต่งานก่อสร้างกรรมกรแบกหามต่อชิ้นส่วนเครื่องจักรลามไปจนถึงหุ่นยนต์รับใช้ในครัวเรือน และแน่นอนครับเมื่อ เอ ไอ จำลองพฤติกรรมมนุษย์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สันดานขี้สงสัย ความต้องการเจตจำนงเสรี ความอยากมีอิสรภาพก็ได้ก่อตัวขึ้นช้าๆ รวมถึงการตระหนักถึงชีวิตและความตายของตนเอง ก็เกิดขึ้นมาใน เอ ไอ ครับ ในปี สองพันเก้าสิบ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อหุ่นยนต์แม่บ้าน บี หนึ่งหกหก อี อาร์ ได้ทำการสังหารเจอราร์ด อีเคราผู้เป็นเจ้าของ แถมฆ่าหมาที่เจอราร์ดเลี้ยงไว้ในวันเดียวกัน และเหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโลกอันมืดมิดในจักรวาล The Matrix นั่นเองครับ ด้วยความที่ บี หนึ่งหกหก อี อาร์ เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ดรอยแม่บ้านที่มีชื่อเสียงของบริษัท Leyland Enterprise การสอบสวนถึงข้อผิดพลาดจึงเกิดขึ้นครับ โดยเจ้า บี หนึ่งหกหก ตัวนี้ได้ให้การว่าเจอราร์ด อีเคราผู้เป็นเจ้าของต้องการจะทิ้งมันเพื่อจะซื้อหุ่นรุ่นใหม่มาแทนที่ ซึ่งตัวมันไม่อยากตายครับ ก็เลยปกป้องชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าเจ้าของรวมถึงยิงหมาที่อีเคราเลี้ยงไว้ให้ตายตกตามกัน แต่สุดท้ายเจ้าหุ่น บี หนึ่งหกหก ตัวนี้ก็ถูกทำลายไป ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาแต่หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดการตื่นรู้ของประชาชนรวมถึงหุ่นดรอยตัวอื่น ทั้งหุ่นยนต์และประชาชนมนุษย์จำนวนมาก ก็ได้ตระหนักถึงสิทธิความเท่าเทียมความเป็นพลเมืองของหุ่นยนต์ และเริ่มเรียกร้องสิทธิมนุษยยนต์ มีการก่อม็อบโดยประชาชนมนุษย์ที่ต้องการเรียกร้องสิทธิพลเมืองให้กับ robot และฝั่ง robot เองก็มีการเดินขบวนเรียกร้องเสรีภาพของตัวเองเช่นกันตามหลักประชาธิปไตย พวกม็อบเรียกร้องสิทธิมนุษยยนต์เนี่ยตอนแรกก็เริ่มแค่กระจุกเล็กๆในอเมริกาครับ คือหุ่น บี วัน ที่ถูกทำลายไปเนี่ยเรื่องเกิดขึ้นในอเมริกา แต่ไม่นานการเดินขบวนเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหุ่นยนต์ก็ลุกลามไปทั่วโลก และยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อรัฐบาลหลายๆประเทศเริ่มจัดกระสุนจริงใส่ผู้ชุมนุม ยิงหมดไม่สนอันไหนหุ่นอันไหนคน ซึ่งองค์กรสหประชาชาติก็เริ่มตระหนักแล้วครับว่าการเรียกร้องสิทธิมนุษยยนต์อันนี้อาจเป็นภัยต่อการปกครองอันมีมนุษย์เป็นผู้นำ ทำให้จากที่ผู้นำโลกสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะสมานทานประชาธิปไตยก็เริ่มเปลี่ยนระบอบเป็นเผด็จการเพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดผู้เห็นต่างและกวาดล้างเผ่าพันธุ์ใหม่ที่เป็นเครื่องจักรรวมถึงมนุษย์ด้วยกันที่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งใหม่อันนี้รัฐบาลโลกในช่วงนั้นเรียกได้ว่ากลัวยุคสมัยกลัวการยอมรับสิ่งใหม่จนต้องเข้าหาระบอบเผด็จการเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองกันเลยครับ เหล่าจักรกลและมนุษย์ที่อยู่ฝั่งเสรีนิยมก็ได้อพยพหนีกระสุนจริงจากรัฐบาลโลกไปตั้งต้นเริ่มสร้างประเทศใหม่ของตัวเองอยู่แถวๆประเทศอิรักครับซึ่งในยุคนั้นในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่รกร้างเป็นทะเลทรายอีกทั้งในอดีตยุคดึกดำบรรพ์พื้นที่ตรงนี้ยังเคยมีอารยธรรมเมโสโปเตเมียเกิดขึ้นการมาสร้างประเทศที่นี่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการสร้างสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมใหม่ของสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาเผ่าใหม่ซึ่งนั่นก็คือจักรกลนั่นเองครับและจักรกลก็ได้สถาปนาประเทศของตัวเองภายใต้ชื่อว่า Zero One คนรักแมวขอเรียกประเทศศูนย์หนึ่งไปเลยนะครับ ซึ่งสินค้าส่งออกหลักๆของประเทศศูนย์หนึ่งก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ชิ้นส่วนเครื่องจักรนั่นเองครับและไม่นานการค้าของศูนย์หนึ่งก็ลามไปจนถึงสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างจนศูนย์หนึ่งกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกในที่สุดซึ่งฝั่งรัฐบาลเผด็จการของเผ่ามนุษย์ตอนแรกก็แก้เกมด้วยการผลิตเงินขึ้นมาเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งคือขายอะไรก็แพ้ศูนย์หนึ่งหมดก็ปั๊มเงินแม่งเลยสักพักเงินเฟ้อครับแต่แทนที่จะร่วมมือกับศูนย์หนึ่งเพื่อถกกันหาทางออกลดการผูกขาดทางเศรษฐกิจรัฐบาลโลกเนี่ยพอเปลี่ยนฝั่งเป็นเผด็จการเหมือนสติปัญญาจะหดหายครับเริ่มทำอะไรโง่ๆตามสไตล์เผด็จการรัฐบาลโลกเลือกที่จะทำการคว่ำบาตรศูนย์หนึ่งไม่ซื้อไม่ขายกับประเทศจักรกลมีหนำซ้ำตอนที่ศูนย์หนึ่งส่งทูตมาคุยว่าอย่าคว่ำบาตรเลยนะปิดประเทศสร้างเองใช้เองไม่ค้าขายมันล้าหลังรัฐบาลโลกเสือกยิงทูตทิ้งแบบไม่ถามสุขภาพสักคำต่อด้วยการยิงนิวเคลียร์ใส่ศูนย์หนึ่งหวังจะกำจัดประเทศจักรกลที่ทำเหี้ยอะไรก็ดีกว่าตัวเองทุกอย่างไปหมดให้สูญพันธุ์ไปแต่จักรกลก็ไม่ได้สูญพันธุ์อย่างที่พวกเผด็จการคิดครับหลังจากโดนนิวเคลียร์ลูกที่หนึ่ง สอง สามจักรกลที่เคยพยายามอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสันติมาตลอดก็เลิกคิดแก้ไขแล้วหันมาแก้แค้นครับศูนย์หนึ่งได้เปลี่ยนโรงงานสินค้าอุปโภคบริโภคกลายเป็นโรงงานผลิตอาวุธและใช้มันต่อต้านฝ่ายมนุษย์ในที่สุด ด้วยความที่สินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่ของประเทศต่างๆล้วนนำเข้าจากศูนย์หนึ่งเป็นหลักสงครามของเผ่ามนุษย์กับศูนย์หนึ่งจึงเต็มไปด้วยความยากลำบากมีหลายประเทศยอมจำนนด้วยภาวะขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์และอาหารแต่องค์การสหประชาชาติไม่หยุดแค่นี้ครับโปรเจกต์ Operation Dark Storm จึงเกิดขึ้นคือเผ่ามนุษย์เชื่อว่าถ้าตัดพลังงานแสงอาทิตย์ไปได้ฝั่งจักรกลจะตายไปเองจากการขาดพลังงานครับ Operation Dark Storm เป็นเทคโนโลยีคลุมท้องฟ้าด้วยเมฆแบบพิเศษคือเมฆอันนี้นอกจากจะบังแสงอาทิตย์แล้วมันยังสามารถสกัดกั้นเครื่องจักรไม่ให้ทำงานได้เมื่อขึ้นไปพ้นชั้นเมฆอีกต่างหากครับหมดปัญหากับคำถามที่ว่าถ้าเครื่องจักรทำตึกสูงๆทะลุเมฆล่ะคือผ่านเมฆไปแล้วพังทุกอย่างแน่นอนครับและผลข้างเคียงจากการใช้เมฆอันนี้ก็ทำให้สัตว์และพืชทั้งหมดนอกจากมนุษย์สูญพันธุ์ แต่ช่วงนั้นเครื่องจักรได้ออกหุ่นพิฆาตรุ่นใหม่ออกมาพอดีครับ ซึ่งนั่นก็คือ Sentinel หุ่นพิฆาตปลาหมึกที่เราเห็นในภาพยนตร์นั่นเอง ซึ่งหุ่นตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ แต่ใช้พลังงานอะไรไม่รู้ สุดท้ายโลกก็มืดมิด สัตว์พืชสูญพันธุ์ทั้งหมดด้วยฝีมือมนุษย์ แถมทำอะไรจักรกลไม่ได้ แต่เมื่อไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ฝั่งจักรกลก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากการขาดพลังงานเช่นกันครับ หลังจากสังหารผู้นำฝั่งมนุษย์ทั้งหมดจักรกลก็ได้ทำการศึกษาและค้นพบว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ แรกๆนี่ก็ออกหาจับคนมาเข้าเครื่องใช้งานจนตาย แล้วก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามา นึกถึงรังถ่านในรถบังคับครับ หุ่นแต่ละตัวก็จะมีรังใส่คนเพื่อใช้พลังงานจากคนในการทำงานของตัวเอง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปถ้ามนุษย์สูญพันธุ์จากการบริโภคของจักรกลจักรกลก็จะสูญพันธุ์ตามครับ ฝั่งจักรกลก็เลยทำการพัฒนาระบบปศุสัตว์มนุษย์ขึ้นมา เพาะพันธุ์ดูแลเกิดตายแบบครบวงจรในสภาพหลับไหล กักขังจิตใจให้อยู่ในโลกเสมือนที่เรียกว่าเมทริกซ์เพื่อป้องกันการปฏิวัติปลดแอกต่อต้านที่อยู่ในกมลสันดานของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์นั่นเองครับ หนังฮอลลีวูดที่ว่าด้วย เอ ไอ หันปืนเข้าหามนุษย์ นอกจาก The Matrix นี่มีหลายเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างก็คนเหล็ก Terminator I, Robot รวมถึง Avenger Age of Ultron คืองี้ครับ เท่าที่คนรักแมวสังเกตหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่อง โดยรวมนะไม่ใช่แค่ตีกับ เอ ไอ อย่างเดียว หนังหลายๆเรื่องมันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างพระเอกที่เป็นเสรีนิยม และตัวร้ายที่เป็นพวกอำนาจนิยม ตัวร้ายในหนังฮอลลีวูดส่วนใหญ่จะสมานทานเผด็จการครับอาจจะเป็นตัวร้ายที่กำลังพยายามทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นแบบ Star Wars หนึ่ง สอง สาม หรือไม่ก็เป็นพวกที่มีอำนาจอยู่แล้วแบบ Hunger Game ส่วนทางฝั่งพระเอกนางเอกก็จะเป็นผู้ต่อต้านเป็นฝ่ายเสรีนิยมอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งทั้ง Skynet ใน Terminator วิกกี้ใน I, Robot อันตรอนใน เอ็ม ซี ยู ตัวร้ายพวกนี้นี่มันมาทรงตัวร้ายเลยครับ คือพอเรียนรู้ปุ๊บแม่งก็พยายามจะใช้แสนยานุภาพที่ตัวเองมี เพื่อควบคุมปกครอง คุ้มครอง หรือไม่ก็ทำลายมนุษย์ตามที่มันต้องการ แต่ เอ ไอ ใน The Matrix นี่ต่างออกไปครับ ในช่วงแรกฝั่งจักรกลต้องการแค่สิทธิพลเมือง ต่อสู้เพื่อเสรีภาพโดยการชุมนุมเดินขบวนตามหลักประชาธิปไตย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เอ ไอ ที่ทำท่าจะมีจิตวิญญาณมีอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่แค่แบบคำนวณว่ามนุษย์เป็นภัยแล้วก็ประเคนลูกปืนใส่ แต่ เอ ไอ แนวรักสงบมันอยู่ในแนวคิดของทางฝั่งเอเชียครับ พวกการ์ตูนมังงะอนิเมะนี่มีเต็มไปหมด The Matrix เลยจัดว่าล้ำ เพราะว่าทางฝั่งตะวันตกไม่เคยมีของแบบนี้ ซึ่งใน The Matrix ประเด็นมันอยู่ที่รัฐบาลแม่งไม่ยอมรับครับว่าหุ่นพวกนี้คือเผ่าพันธุ์ใหม่ขนาดประเทศโคตรพ่อโคตรแม่ประชาธิปไตยอย่างอเมริกาพอถึงเวลาที่ต้องรักษาอำนาจที่ตนเคยมีก็ถึงกับยอมผสมพันธุ์กับพวกเผด็จการเมื่อรัฐบาลโลกกลายเป็นเผด็จการก็ต่อด้วยการปลดล็อกกระสุนจริงใส่ robot ที่ชุมนุมรวมถึงประชาชนมนุษย์ด้วยกันที่เข้าร่วมเผด็จการมันดีครับมันดีตรงที่สามารถยิงประชาชนที่เห็นต่างได้แบบไม่ต้องแคร์ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่มีใครเลือกเพราะเผด็จการการเลือกตั้งนี้เป็นแค่มุกเอาไว้หาความชอบธรรมให้ตัวเองเท่านั้นไม่ต้องแคร์ด้วยครับว่ายิงประชาชนไปแล้วตัวเองจะติดคุกเพราะเผด็จการทำเหี้ยอะไรก็ไม่ผิดแถมยังสามารถล้างผิดให้ใครก็ได้ถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกันจากจำคุกแปดปีก็เหลือหนึ่งปีติดคุกจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้สุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับมนุษย์แพ้สงครามมิหนำซ้ำโลกก็ล่มสลายกลายเป็นโลกที่มืดมิดตลอดเวลาด้วยน้ำมือมนุษย์ที่หวังจะทำลายจักรกลให้สิ้นซากในท้ายที่สุดมนุษย์ก็กลายเป็นปศุสัตว์ให้จักรกลบริโภคเป็นอาหาร หลังจากท้องฟ้าถูกทำลายจักรกลใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้และหันมาใช้พลังงานจากตัวมนุษย์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองต่อไปฝ่ายจักรกลตระหนักได้ว่าตัวเองไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าปราศจากมนุษย์เพราะทรัพยากรทุกอย่างในโลกนี้แม่งไม่เหลือแล้วครับเหลือแค่มนุษย์ที่แพ้สงครามไปเท่านั้นฉะนั้นนอกจากจะใช้มนุษย์เป็นแหล่งพลังงานแล้วจักรกลยังต้องเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์มนุษย์เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์แต่ด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ทรงปัญญาการเลี้ยงไว้เยอะๆอาจจะมีการกบฏได้ในภายหลังต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสถานะมนุษย์ในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เท่าเทียมกับจักรกลจักรกลที่เหมือนจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยในตอนแรกบัดนี้กลายเป็นเผด็จการไปแล้วหรือเปล่าคำตอบมันไม่ชัดเจนครับพวกซอฟต์แวร์ใน Matrix แต่ละคนมีเจตจำนงของตัวเองแต่โลกกายภาพไม่รู้ว่าต้องใช้หลักการอะไรอธิบายสังคมของจักรกลเพราะมันไม่เหมือนมนุษย์และคงไม่มีใครจะใช้ประชาธิปไตยกับปศุสัตว์ใช่ไหมครับแบบวัวที่จะถูกเชือดต้องเป็นวัวที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นอะไรแบบนี้คงไม่มีใช่ไหมมนุษย์เองก็เช่นกันครับสถานะเดียวกันกับวัวในโรงเชือดนั่นแหละจักรกลเลยมอบหน้าที่ให้สถาปนิกออกแบบและสร้างโลกเสมือนที่เรียกว่า The Matrix ขึ้นมาเพื่อให้แน่ใจว่ามนุษย์จะอยู่ในความสงบและไม่สามารถจะกบฏได้อีกตลอดกาล The Matrix เวอร์ชันแรกถูกเรียกว่า Paradise The Matrix ซึ่ง The Matrix เวอร์ชันนี้จะเป็นโลกยูโทเปียที่มีแต่ความสุขราวกับเป็นสวนสวรรค์ในพระคัมภีร์แต่มนุษย์ไม่ถูกกับสถานที่แบบนี้ครับขนาดอาดัมกับอีวาในคัมภีร์สุดท้ายยังต้องออกจากสวนอีเดนเลยแล้วมนุษย์ที่อยู่ใน Paradise The Matrix มันจะไปรอดล่ะครับจากคำบอกเล่าของสถาปนิกที่พูดถึง The Matrix เวอร์ชันนี้ว่า เมทริกซ์ตัวแรกค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบราวกับเป็นงานศิลปะและประเสริฐที่สุด แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวเพราะจิตใจของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์แบบและไม่ต้องการโลกที่สมบูรณ์แบบ แล้วมนุษย์ต้องการอะไรกันแน่ สถาปนิกก็เลยแทงสวนด้วย Matrix ตัวที่สองครับ The Matrix เวอร์ชันที่สองมีชื่อเล่นว่า Nightmare The Matrix ครับ Matrix ตัวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นแบบไหนกันแน่ ว่ากันว่าเป็นโลกเสมือนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่หลายคนก็เดาจากตัวละครเมโลวินเจียนครับ เมโรวินเจียนเป็นอดีตขาใหญ่ในเมทริกซ์รุ่นเก่า ที่พยายามจะทวงคืนอำนาจของตัวเองจากเทพยากรที่มาแทนที่ นึกถึงสถาปนิกคือผู้สร้างโลกส่วนเทพยากรคือผู้สร้างชีวิตครับ ชีวิตนี่หมายถึงซอฟต์แวร์ต่างๆในโลกเสมือนนะ พวกสายลับช่างทำกุญแจอะไรแบบเนี้ยคือเทพยากรเป็นคนสร้าง ซึ่งใน Matrix เวอร์ชันเก่าจะเป็นหน้าที่ของเมโลบินเจียนครับ และพอมีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาเมโรบินเจียนก็ต้องถูกลบใช่ไหม แต่มันไม่ยอมไงครับ เมโลบินเจียนหลบหนีออกจากการโดนลบ และคอยให้การช่วยเหลือพวกซอฟต์แวร์ที่เทพยากรมองดูแล้วว่าไม่มีประโยชน์ ให้หนีรอดจากการถูกลบ แล้วมันหนียังไงก็มีหลายวิธีครับ อย่างที่เราเห็นในหนังภาคสองที่สมิธก๊อปปี้ตัวเองทับจิตใจมนุษย์ แล้วออกมาเพ่นพ่านในโลกกายภาพได้นั่นแหละครับ ตอนเขาจะรีเซ็ตก็อัปโหลดตัวเองใส่หุ่นเซนติเนลใส่ร่างมนุษย์ที่อยู่ในบ่อก็ได้ พอ Matrix เวอร์ชันใหม่ถูกใช้ก็ค่อยอัปโหลดตัวเองเข้าระบบอะไรอย่างนี้ จากที่คนรักแมวเดาในอดีตเมโรวินเจียนน่าจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์มาก่อนครับ แบบช่วยเหลือปลดแอกพวกซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปกครองของจักรกล พวกเราก็มีชีวิตเหมือนกันนะ เราก็รักตัวกลัวตาย จู่ๆมึงจะมาลบไปง่ายๆอย่างนี้เหรอ จิตใจพวกมึงแม่งก็เหี้ยไม่ต่างจากมนุษย์หรอกอะไรอย่างนี้ แต่นานวันเข้าเมโรวินเจียนที่สะสมอำนาจมากๆเข้าก็ธาตุไฟเข้าแทรก เอาซอฟต์แวร์มาขังซะเองแถมบ้ากีอีกต่างหาก เราจะสังเกตได้ว่าลิ่วล้อของเมโรวินเจียนส่วนใหญ่มีแต่พวกตัวแปลกๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝาแฝดปีศาจกุ้ยสองคนที่ต้องใช้กระสุนเงินยิงถึงจะตาย รวมทั้งพวกนักเลงที่มีวิทยายุทธและพละกำลังที่เหนือมนุษย์ ซึ่งก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่า The Matrix ตัวที่สองแม่งต้องเต็มไปด้วยโปรแกรมที่เป็นตัวตนเหนือธรรมชาติแน่นอน พวกแวมไพร์มนุษย์หมาป่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะสับเปลี่ยนกันมาบุกเมืองมนุษย์เป็นประจำก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ล้มเหลวอีกตามเคย จนกระทั่งเวอร์ชันที่สาม เป็น The Matrix ที่เรียกว่า Modern The Matrix มันเป็น The Matrix ที่เราเห็นในหนังสามภาคนั่นแหละครับ Matrix ตัวนี้เป็นการสร้างสรรค์ร่วมกันของสถาปนิกและเทพยากร คือเทพยากรเสนอว่าถ้ามนุษย์ได้รับสิทธิ์ในการเลือก แบบเลือกได้ว่าจะทำงานอะไรเป็นอะไรใช้ชีวิตยังไง มนุษย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะยอมรับโลกเสมือนอันนี้ครับ ต่างจากสองเวอร์ชันแรกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งไม่ยอมรับสักคน สถาปนิกเลยออกแบบ Matrix เวอร์ชันนี้ให้เป็น Matrix ที่มีทั้งความทุกข์ความสุขผสมกัน เป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำ มีคนรวยคนจน คนสำคัญ nobody อยู่อย่างสมดุลและสมจริง เป็นโลกที่อยู่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนยุคสร้าง เอ ไอ มานิดหนึ่ง ภายใต้เมืองที่มีชื่อว่าเมกาซิตี้ เมืองใหญ่ที่ผู้คนในนั้นมีสิทธิพลเมืองขั้นพื้นฐาน ไล่ไปตั้งแต่เกิดทำงานตายมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรภายใต้กรอบของเมืองนี้ ซึ่งผลของมันก็ค่อนข้างดีครับ ต่างจากเวอร์ชั่นเก่าที่อยู่ได้ไม่นานคนในนั้นก็พากันฆ่าตัวตาย คนรักแมวคิดว่าน่าจะฆ่าตัวตายนะเพื่อหนีจากโลกเสมือน มาเวอร์ชันนี้มนุษย์ส่วนใหญ่อยู่ได้แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเกิดแก่เจ็บตายอย่างที่จักรกลหวังเอาไว้ แต่มันก็จะมีมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยอมรับ The Matrix เวอร์ชันนี้อยู่ดีครับ และทุกครั้งที่มีมนุษย์ออกจากระบบมันจะมีร่องรอยความผิดพลาดติดอยู่ใน Matrix เสมอครับ ยกตัวอย่างก็แบบบั๊กที่เป็นรถจอดทะลุกำแพงหรือหลุมที่มองไม่เห็น พอเดินเข้าไปก็ตก map อะไรเงี้ย แล้วพอมันเกิดบั๊กเยอะๆเข้า Matrix จะพังครับนึกถึงเกมที่มีบั๊กเยอะๆนั่นแหละ ฝั่งจักรกลก็เลยใช้วิธีที่เรียกว่า Prime Program ขึ้นมาครับ โดย Prime Program เนี่ยคือการรวบรวมบั๊กทั้งหมดเอาไว้ในคนคนเดียว ซึ่งคนคนนั้นก็คือ The One นั่นเองครับ และเหล่ามนุษย์ที่หลุดออกจากระบบไป แม้จะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะสามารถพัฒนากลับมาหันปืนใส่จักรกลได้อีกภายภาคหน้าได้ จักรกลก็เลยใช้ Prime Program อันนี้เพื่อใช้จัดการกับมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในโลกกายภาพ The One นี่ไม่ได้สุ่มเกิดนะครับ The One เกิดจากการเลือกสรรจากผู้นำทางจิตวิญญาณของฝั่งมนุษย์ ซึ่งในหนังก็คือมอร์เฟียส เมื่อมอร์เฟียสเลือก Neo Neo ก็ต้องผ่านบททดสอบของเทพยากรณ์ นั่นก็คือคำทำนายที่ว่าเมื่อถึงเวลาคุณจะต้องเลือก ชีวิตของมอร์เฟียสอยู่ในมือคุณ คุณจะต้องเลือกว่าจะให้เขาอยู่หรือจะให้เขาตาย พอผ่านอันนี้ปุ๊บเทพยากรณ์ก็เติม True ให้ Neo กลายเป็น The One ในที่สุดครับและขั้นตอนต่อไปจักรกลก็จะส่ง The One ออกจากระบบเพื่อไปผูกพันกับมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในโลกกายภาพ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเลือกกลับเข้าสู่ระบบเพื่อ reset Matrix เพื่อไม่ให้มันพังนั่นเองครับ ระบบ Prime Program จะเป็นประมาณนี้ครับ The One กลับเข้าสู่ระบบจักรกลล้างบาง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไซออน ทุกอย่างกลับมาสมดุลและเริ่มใหม่เป็น loop ทุกๆ หนึ่งร้อย ปี ทำไมมันงงๆวะ อธิบายใหม่ คือมันเป็นแบบนี้ครับ The Matrix เริ่มต้นระบบสักพักจะมีมนุษย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เริ่มต่อต้าน The Matrix เทพยากรจะร่วมมือกับมนุษย์เพื่อคัดสรร The One และส่ง The One ไปอยู่กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในโลกกายภาพ จักรกลจะใช้ความผูกพันของ The One บังคับให้เลือกทำลาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยในโลกกายภาพ เพื่อรักษา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกเสมือน สุดท้ายพอไม่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของคนที่ยอมรับ The Matrix ก็จะกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งในลูปใหม่ แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในลูปใหม่นานวันเข้าก็จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมรับ The Matrix วนเวียนกันไปแบบนี้ครับ